เส้นไหมแห่งหัวใจนั้นห้องทำงานหรูหรา โออาใจกลางกรุงพนมเปญแสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ ขับเน้นความเงียบสงัดภายในห้อง โซเพีย หญิงวัยสี่สิบต้นชน เจ้าของอาณาจักรผ้าไหมจันทราไหมทอง อันเลื่องชื่อนั่งสงบนิ่งอยู่หลังโต๊ะทำงานไม้สักทองขนาดใหญ่ ดวงตาคมกริบของเธอ จับจ้องไปยังเอกสารสัญญาที่วางอยู่ตรงหน้า แต่ความคิดกลับล่องลอยไปไกลแสนไกล ความสำเร็จและทรัพย์สินมหาศาลที่เธอครอบครองอยู่บัดนี้ ดูเหมือนจะไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจ ที่แห้งวิ่นมานาน เกือบแปดปีได้เลย ภาพความทรงจำอันเลวร้ายในคืนนั้น ยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่เคยจางหาย คืนที่พายุโหมกระหน่ำกลางลำน้ำโขงเรือโดยเรือโดยสารลำเล็กที่เธอและครอบครัวอาศัยเกิดพลิกคว่ำเสียงกรีดร้องของผู้คน ความกลาโหลและความมืดมิดสามีสุดที่รักกับลินาลูกสาว วัยแบบเบ้าทั่ว โอสเพียจำได้เพียงความเย็นเฉียบของสายน้ำที่กลืนกินทุกสิ่ง ร่างของเธอถูกซัดไปเกยตื้นที่ริมฝั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่หัวใจของเธอนั้นได้ตายไปพร้อมกับสามีและลูกน้อยแล้ว ความรู้สึกผิดกัดกินจิตวิญญาณว่าเธอคือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนั้น นับแต่นั้นมา โซสเพียทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับจันทราไหมทอง สร้างมันขึ้นมาจากความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดความเย็นชาและเฉียบขาดในการตัดสินใจทางธุรกิจ กลายเป็นเกราะกำบังความอ่อนแอ ภายในโบผาหญิงวัยกลางคน ผู้เป็นทั้งเลขานุการและเพื่อนสนิทเพียงคนเดียว ที่เธอยังไว้ใจคอยดูแลอยู่ ไม่ห่างรู้ดีว่า ภายใต้ท่าทีแข็งก้าวของเจ้านายนั่น ซุกซ่อนความเปราะบางเพียงใด ในงานเลี้ยงการกุศลของสมาคมนักธุรกิจเมื่อคืนก่อน ลิทิตสักชายวัยกลางคนท่าทางภูมิฐาน ผู้ซึ่งเคยเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจคนสนิทของสามีเธอ และปัจจุบันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน เข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร และแววตาห่วงใยเช่นเคย คุณโซเพียสบายดีนะครับ ดูคุณยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมเสมอ คำพูดของเขาฟังดูจริงใจ แต่ลึกๆโซเพียจำได้เพียงความเย็นเฉียบของสายน้ำที่กลืนกินทุกสิ่ง ร่างของเธอถูกซัดไปเกยตื้นที่ริมฝั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่หัวใจของเธอนั้นได้ตายไปพร้อมกับสามีและลูกน้อยแล้ว ความรู้สึกผิดกัดกินจิตวิญญาณว่าเธอคือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนั้น นับแต่นั้นมา แล้วโซเพียกลับรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีนั้นเสมอมา เหมือนมีดที่ซ่อนคมไว้ในฝักชีวิตประจำวันของโซเพียวนเวียนอยู่กับตัวเลขผลกำไร และการขยายอาณาจักรผ้าไหม ความหรูหราของคืนห้านหลังใหญ่กลับให้ความรู้สึกอ้างว้างเดียวดาย บางครั้งขณะรถยนต์คันหรูเคลื่อนผ่านย่านชุมชนแออัดริมแม่น้ำ ภาพยากจนแค้นของผู้คน ทำให้เธออดสะท้อนใจไม่ได้ ความแตกต่างราวฟ้ากับดินนี้ ช่างตอกย้ำความว่างเปล่าในชีวิตของเธอให้ชัดเจนยิ่งขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่โซสเพียกำลังตรวจดูรายงานการตลาดผ่านแท็บเล็ต สายตาของเธอก็พลันสะดุดเข้ากับคลิปวิดีโอสั้นๆที่โบพาวส่งมาให้ เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงชาวบ้านจากหมู่บ้านทอผ้าห่างไกลคนหนึ่ง ชื่อ ชายา เด็กหญิงตัวเล็กๆผิวคล้ำแดดกำลังนั่งทอผ้าไหมลายโบราณด้วยท่าทางคล่องแคล่วเกินวัย แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของโซเพียกระตุกอย่างรุนแรง คือปานแดงเล็กเทนรูปพระจันทร์เสียวที่ข้อมือซ้ายของเด็กหญิงคนนั้น ปานเดียวกับที่ลินนา ลูกสาวของเธอเคยมี และลายพร้าวที่เด็กหญิงกำลังทอนั้น คือลายจันทราซ้อนดาว ลายพิเศษที่เธอเคยออกแบบไว้ให้ลินา เป็นลายที่ไม่มีใครรู้จักนอกจากเธอและสามี ความหวังริบหรี่ที่ดับมอดไปนานปีพลัน สว่างวาบขึ้นในใจโซเพีย สั่งให้ให้โบพาวเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นทันที ไปสืบเรื่องเด็กคนนี้มาให้ละเอียดที่สุด โบพา ทุกอย่าง อย่างลับที่สุด น้ำเสียงของเธอสั่นเครืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โบพาวออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเล็กเต็งริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนล่าง การเดินทางค่อนข้างทุลักทุเล แต่ที่สุด เธอก็พบกับชายาเด็กหญิงคนนั้นอาศัยอยู่กับยายแก้วหญิงชลาวใจดี แต่มีฐานะยากจนยายแก้วเล่าให้โบพาฟังด้วย ท่าทีระมัดระวังว่าเมื่อราวเจ็ดแปดปีก่อน ในคืนที่ฝนตกหนักและมีพายุใหญ่ เธอพบเด็กทารกหญิงคนหนึ่งลอยมาติดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน เนื้อตัวมอมแมม แต่ยังมีลมหายใจรวยรินข้างกายมีเพียงเศษผ้าไหม เนื้อดีผืนเล็กเต้งห่อตัวไว้ ยายแก้ว สงสารจึงเก็บมาเลี้ยงดู และตั้งชื่อให้ว่าชายา เพราะเด็กน้อยเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของยาย เมื่อโบพาวรายงานเรื่องทั้งหมด ให้โซเพียทราบ หัวใจของเธอก็เต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความหวาดหวั่นระคนกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร อย่างลับที่สุด น้ำเสียงของเธอสั่นเครืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โบพาวออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเล็ก ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนล่าง การเดินทางค่อนข้างทุลักทุเล แต่ที่สุดเธอก็พบกับชายาเด็กหญิงคนนั้น อาศัยอยู่กับยายแก้ว หญิงชราใจดี แต่มีฐานะยากจนยายแก้วเล่าให้โบพาวฟังด้วย ท่าทีระมัดระวังว่าเมื่อราวเจ็ดแปดปีก่อน ในคืนที่ฝนตกหนักและมีพายุใหญ่ เธอพบเด็กทารกหญิงคนหนึ่งลอยมาติดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน เนื้อตัวมอมแมม แต่ยังมีลมหายใจรวยรินข้างกาย มีเพียงเศษผ้าไหม เนื้อดีผืนเล็กๆห่อตัวไว้ยายแก้ว สงสารจึงเก็บมาเลี้ยงดู และตั้งชื่อให้ว่าชายา เพราะเด็กน้อยเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของยาย เมื่อโบพาวรายงานเรื่องทั้งหมดให้โซเพียทราบ ลินาของเธอยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรือ ขณะเดียวกันฤทธิศักดิ์ซึ่งมีสายสัมผัสโยงใยในหลายวงการ เริ่มระแคะระคายถึงการเคลื่อนไหวผิดปกติของโซเพีย เขาพยายามสอบถามโบพาด้วยท่าทีห่วงใย แต่โบพาก็สามารถตอบเลี่ยงไปไปได้อย่างแนบเนียน อย่างไรก็ตามฤทธิศักดิ์ยังคงไม่วางใจ เขาสั่งให้คนของตนคอยจับตาดูโซเพียอย่างใกล้ชิด โอสเพียตัดสินใจว่าจะต้องไปพบชายาด้วยตัวเอง เธอไม่อาจทนรอต่อไปได้อีกแล้ว วันรุ่งขึ้น เธอกับโบพาวเดินทางไปยังหมู่บ้านริมน้ำแห่งนั้น ภาพแรกที่สเพียเห็นชายาตัวเป็นทิ้ง เด็กหญิงกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆในชุดมอมแมมแต่หน้าเปื้อนยิ้มสดใส หัวใจของเธอก็เหมือนถูกบีบรัดด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความรักความสงสารและความหวังที่เอ่อล้น เมื่อชายาหันมาสบตาเธอ ดวงตากลมโอไตเสื้อคู่นั้น ช่างละไม้คล้ายดวงตาของสามีผู้ล่วงลับเหลือเกิน การพบกันครั้งแรกระหว่างโซเพียกับชายาและยายแก้ว เต็มไปด้วยความอึดอัดเล็กน้อย ยายแก้วแสดงท่าทีปกป้องชายาอย่างชัดเจน หวาดระแวงเศรษฐีนี่จากเมืองกรุงผู้มาเยือน โดยไม่ทราบสาเหตุส่วนชายานั้นมองโซเพียด้วยแววตา อยากรู้อยากเห็น ระคนหวาดหวั่นโซเพีย พยายามทำตัวเป็นมิตรมอบคนและของเล่นให้ชายาพูดคุยกับยายแก้วด้วยความอ่อนน้อม ขณะเดียวกันฤทธิศักดิ์ซึ่งมีสายสัมพันธ์โยงไงในหลายวงการ เริ่มระแคะระคายถึงการเคลื่อนไหวผิดปกติของโซเพีย เขาพยายามสอบถามโบพาวด้วยท่าที หัวงอยแต่โบพาวก็สามารถตอบเลี่ยงไปได้อย่างแนบเนียนอย่างก็ตาม ฤทธิศักดิ์ยังคงไม่วางใจ แต่ก็ยังคงรักษาระยะห่างเพื่อไม่ให้ทั้งสองรู้สึกถูกคาม หลายวันต่อมาโซเฟียแวะเวียนไปที่หมู่บ้านนั้นบ่อยครั้งขึ้น เธอใช้เวลาพูดคุยกับยายแก้ว เรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของชายา และพยายามสร้างความคุ้นเคยกับเด็กหญิงทีละน้อย ความรักและความผูกพันเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้า ในหัวใจของทั้งสามคน โซเฟียเราเริ่มเห็นภาพความเป็นไปได้ที่ชายาอาจจะเป็นลินาจริงชัดเจนขึ้นทุกขณะ เธอตัดสินใจว่าต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ โซเฟียปรึกษาหารือกับโบพาถึงวิธีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของชายาอย่างแนบเนียนที่สุดในที่สุด โอภาก็อาศัยจังหวะที่ชายาเผลอเก็บเส้นผมสองสามของเด็กหญิงมาได้สำเร็จ โซเฟียส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศทันที โดยกำชับให้เรื่องนี้เป็นความลับสุดยอด ระหว่างรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ สเพียไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอเริ่มรื้อฟื้นเอกสารและข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางเรือครั้งนั้น ขึ้นมาตรวจสอบใหม่อย่างละเอียด ยิ่งสืบค้นลึกลงไป เธอก็ยิ่งพบข้อพิรุธหลายอย่าง รายงานการสอบสวนในอดีตดูเหมือนจะสรุปง่ายเกินไป ไพ่อันบางปากให้การขัดแย้งกัน และที่สำคัญที่สุดคือฤทธิศักดิ์คือหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากการเสียชีวิตของสามีเธอ ทั้งในแง่ธุรกิจและทรัพย์สินบางส่วน ความสงสัยที่เคยมีต่อฤทธิศักดิ์เพียงเล็กน้อย บัดนี้เริ่มก่อตัวเป็นความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรง ยายแก้วซึ่งเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของโซเฟียมาโดยตลอด เริ่มเห็นความรักและความจริงใจ ที่เศรษฐินีผู้นี้มีต่อชายาอย่างแท้จริง วันหนึ่งยายแก้วตัดสินใจมอบห่อผ้าเล็กๆที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีให้แก่โซเฟีย นี่คือสิ่งที่ติดตัวนางนูมาในวันที่ยายพบมันบางทียายว่ามันอาจจะเป็นของสำคัญ ในห่อผ้านั้นมีจี้หยกรูปดอกบัวเล็กอันหนึ่ง ซึ่งเป็นจี้ที่โซเฟียเคยสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อรับขวัญลินา น้ำตาของโซเฟียไหลอาบแก้มทันทีที่เห็นจี้นั่น หลักฐานชิ้นนี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อของเธอให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ไม่กี่วันต่อมาผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ถูกส่งมาถึงมือโซเฟีย มือของเธอสั่นเทาขณะเปิดซองจดหมาย และเมื่อสายตาของเธอกวาดอ่านข้อความในนั้น ผลการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ มีความสอดคล้องกันถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชายาคือลินา ลูกสาวของเธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆ โอสเพียทรุดตัวลงกับพื้นห้องทำงานร้องไห้ออกมาอย่างสุดเสียง เป็นน้ำตาแห่งความปิติยินดีและความเสียใจ ระคนกันดีใจที่ได้พลูกสาวอีกครั้ง แต่ก็เสียใจกับช่วงเวลาเจ็ด เจ็ด แปดปี ที่ต้องพรากจากกัน ข่าวการตรวจ ดี เอ็น เอ โรไหลไปถึงหูฤทธิศักดิ์จนได้เขาตระหนักในทันที ความลับที่เขาพยายามปกปิดมานานกำลังจะถูกเปิดโปง ความตื่นตระหนกและความโกรธแค้นพลุ่งพล่านขึ้นในใจเขา ไม่สามารถปล่อยให้เฮโซเพียทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมากับมือได้ ฤทธิศักดิ์ตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องลงมืออย่างเด็ดขาดคืนนั้นเอง ชายฉกรรจ์สองสามคนบุกเข้าไปกระท่อมของยายแก้วกลางดึก พวกมันพยายามจะจับตัวฉายาไป แต่โชคดีที่ยายแก้วตื่นขึ้นมาเห็นเสียก่อน ยายกรองตะโกนขอความช่วย เยเหลือสุดเสียงชาวบ้านในละแวกนั้นต่างพากันออกมาดู ทำให้คนร้ายต้องล่าถอยไปอย่างหัวซุกหัวซุนชายา ตกใจกลัวจนตัวสั่นยายแก้วเอง ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อโซเพียทราบข่าวเธอก็รีบรุดไปยังหมู่บ้านทันทีด้วยหัวใจที่แตกสลาย ภาพที่เห็นชายากำลังร้องไห้กอดปลอบยายแก้ว ทำให้เธอตัดสินใจเด็ดขาด เธอจะปล่อยให้ลูกสาวและผู้มีพระคุณต้องต่อก็อยู่ในอันตรายอีกต่อไปไม่ได้แล้ว โซสเพียขอร้องให้ยายแก้วและชายาไปพักอาศัยอยู่กับเธอที่พนมเปญในคฤหาสน์ของเธอ เพื่อความปลอดภัยยายแก้วลังเลในตอนแรก แต่เมื่อเห็นแก่ความปลอดภัยของชายาในที่สุด ยายก็ยอมตกลงการย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ของโซเพีย เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของชายาและยายแก้ว ชายาตื่นตาตื่นใจกับความหรูหราและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ก็ยังคงคิดถึงบ้านและเพื่อนเท่น ที่หมู่บ้านส่วนยายแก้วก็พยายามปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ โอสเพียดูแลทั้งสอง เป็นอย่างดี จัดหาเสื้อผ้าใหม่ๆ ให้ชายาจ้างครูมาสอนหนังสือ และพยายามใช้เวลากับลูกสาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกสาวที่พลัดพรากค่า อ้อยเล่ถูกถักทอขึ้นใหม่ ทีละน้อย ความเป็นแม่ที่เคยหลับไหลอยู่ในตัวโสเพียบัดนี้ ได้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยม เธอเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนยิ้มและหัวเราะอีกครั้ง โสเพียมั่นใจแล้วว่าฤทธิศักดิ์คือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานต่างๆที่เชื่อมโยงเข้าอุบัติเหตุในอดีต และการคุกคามในปัจจุบันอย่างเงียบ โดยมี พาและทีมทนายความที่เธอไว้ใจคอยให้ความช่วยเหลือ พวกเขาพบว่าฤทธิศักดิ์ได้ทำการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินของสามีเธอ ไปเป็นจำนวนมากหลังเกิดอุบัติเหตุ และยังมีพยานบางคนที่เคยถูกฤทธิศักดิ์ข่มขู่ให้ปิดปากเงียบเงียบเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น ฤทธิศักดิ์เองก็ไม่ได้นิ่งเฉย เขารู้ดีว่าโอโซเพียกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้นทุกขณะ เขาจึงวางแผนการชั่วร้ายครั้งสุดท้ายเพื่อกำจัดโอโซเพียและชายาให้สิ้นซาก แผนการของเขาคือการใช้งานเปิดตัวคอลเลกชันผ้าไหม จันทราฤดูไม้ผลิ ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของจันทราไม้ทอง เป็นฉากในการลงมือ โดยเขาได้แอบติดต่อกับผู้ไม่หวังดีบางคนในบริษัทของโซเพีย เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวาย และฉวยโอกาสกำจัดสองแม่ลูก หรืออย่างน้อยที่สุดก็ทำลายชื่อเสียงของโซเพียให้ย่อยยับ วันงานมาถึงคฤหาสน์ของโซเพียถูกเนรมิตให้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงอันหรูหราแขกเหรื่อผู้มีเกียรติในแวดวงสังคมและธุรกิจ ต่างทยอยเดินทางมาร่วมงานฤทธิศักดิ์ปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เช่นเคย เขาเดินเข้ามาทักทายโอสเพียดด้วยท่าทีเป็นมิตร แต่แววตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นโอสเพีย ซึ่งรู้ทันแผนการของฤทธิศักดิ์ล่วงหน้าแล้วได้เตรียมการรับมือไว้เป็นอย่างดี เธอแสงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ปล่อยให้ฤทธิศักดิ์ดำเนินตามแผนของเขา ไปขณะที่งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น จู่ไฟในห้องโถงก็ดับพรึบลงตามมา ด้วยเสียงกรีดร้องและความกลาหลผู้คนแตกตื่น วิ่งหนีกันอลหม่านท่ามกลางความมืดมิด และความสับสนฤทธิศักดิ์และลูกน้องของเขาพยายามจะเข้าถึงตัวโซเพียและชายาซึ่งยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีเล็กเล่นที่จัดเตรียมไว้ แต่แล้วไฟฉุกเฉินก็สว่างขึ้น พร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โซเพียได้แจ้งให้มาซุ่มรออยู่ก่อนแล้ว คุณฤทธิศักดิ์ผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยครับ นายตำรวจยศใหญ่กล่าวขึ้น พร้อมกับแสดงหมายจับฤทธิศักดิ์หน้าซีดเผือด เขาไม่คาดคิดว่าโซเพียจะรู้ทันแผนการของเขา และซ่อนแผนได้อย่างแยบยลขนาดนี้ นี่มันเรื่องเข้าใจผิดกันแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เขาพยายามจะปฏิเสธ แต่แล้วโอสเพียก็ก้าวออกมาข้างหน้า ในมือของเธอถือไมโครโฟน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะเรียนให้ทราบ จากนั้นเธอก็เปิดโปงความชั่วร้ายทั้งหมดของฤทธิศักดิ์ หลักฐานต่างๆ ทั้งเอกสาร คลิปเสียงการสนทนาที่แอบบันทึกไว้ และคำให้การของพยานถูกนำมาแสดงต่อหน้าแขกเหรื่อ และสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน ฤทธิศักดิ์พยายามจะหลบหนีแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ทันควัน ขณะที่เขากำลังจะถูกนำตัวออกไป ลูกน้องคนหนึ่งของเขาที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ได้ชักปืนออกมา และยิงเข้าใส่สเพีย เขาพยายามจะปฏิเสธแต่แล้วโอสเพียก็ก้าวออกมาข้างหน้า ในมือของเธอถือไมโครโฟน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะเรียนให้ทราบ จากนั้นเธอก็เปิดโปงความชั่วร้ายทั้งหมดของฤทธิศักดิ์ หลักฐานต่างๆ ทั้งเอกสารคลิปเสียงการสนทนาที่แอบบันทึกไว้ คุณแม่ ชายากรีดร้องสุดเสียงและผลักร่างของโซเพียให้พ้นจากวิถีกระสุน แต่กระสุนนั่นกลับเฉี่ยวที่แขนของชายาแทน โอเพียตกใจสุดขีด รีบเข้าไปประคองร่างของลูกสาวไว้ ชายา ลูกแม่ หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น โชคดีที่กระสุนเพียงแค่ถากผิวหนังไปเท่านั้น ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงด้วยการที่ฤทธิศักดิ์และพรรคพวกจับกลุ่มดำเนินคดี อาณาจักรธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นบนความหลอกลวงและความชั่วร้ายพังทลายลงในชั่วพริบตา ข่าวการจับกลุ่มตัวทิติศักดิ์กลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมไปทั่วประเทศ หลังจากเรื่องเลวร้ายผ่านพ้นไป ชีวิตของโซเพียและชายาก็ได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ชายาซึ่งตอนนี้ทุกคนต่างเรียกเธอว่าลินาตามชื่อเดิม ค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ ในฐานะลูกสาวของมหาเศรษฐินี เจ้าของจันทราไหมทอง เธอได้เข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติที่ดีที่สุดได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่อย่างเต็มเปี่ยมโซเพียเองก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก เธอไม่ได้เป็นนักธุรกิจหญิงผู้เย็นชาและแข็งก้าวอีกต่อไป แต่กลายเป็นคุณแม่ที่อ่อนโยนใจดีและเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม เธอลดบทบาทในบริษัทลง มอบหมายให้โบผาและทีมงานที่ไว้ใจดูแทน และใช้เวลาส่วนใหญ่ในการดูแลเอาใจลีนาชดเชย ช่วงเวลาที่ต้องพรากจากกันไปนานถึง แปด ปี หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้นโชคดีที่กระสุนเพียงแค่ถากผิวหนังไปเท่านั้น ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงด้วยการที่ฤทธิศักดิ์และพรอกพวกถูกจับกุมดำเนินคดีอาณาจักรธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นบนความหลอกลวง และความชั่วร้ายพังทลายลงในชั่วพริบตาสำหรับยายแก้วโสเพียดูแลท่านเป็นอย่างดี เธอยกย่องยายแก้วในฐานะผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิต และเลี้ยงดูลินนามาโดยตลอดโอสพีสร้างบ้านหลังใหม่ที่สวยงาม และสะดวกสบายให้ยายแก้วที่หมู่บ้านริมน้ำและพาลินาไปเยี่ยมเยียนท่านอยู่เสมอ ความผูกพันระหว่างยายหลานยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิม เพื่อเป็นการไถ่บาปในอดีต และตอบแทนสังคม โอสเพียได้ก่อตั้งมูลนิธิแสงจันทราเพื่อเด็กและสตรี ขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสและสตรีที่ถูกทอดทิ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนทอผ้าต่างๆ ทั่วประเทศกัมพูชา เธอยังได้ให้การสนับสนุนหมู่บ้านทอผ้าของยายแก้วอย่างเต็มที่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าไหมเมนอันงดงาม ให้คงอยู่สืบไปเย็นวันหนึ่ง นันริมระเบียง ขึ้นหาด ที่มองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำโขงยามอาทิตย์อัสดง โอสเพีย